น่าทานมากเลยนี่ไข่นะครับนะครับก็จะทำต้มยำหัวพุงไข่ปลาช่อนตัวด้วยเออเราจะบอกทำไมเนี่ยก็ต้มมันทั้งตัวต้มปลาช่อนนั่นแหละเราจะบอกทำไม <laughs> เออจะบอกทำไมเนี่ย ต้มยำหัวพุงปลาช่อน
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook นะครับมาอีกแล้วนะ มาทำไมก็มาทำกับข้าวให้ชมเลยนะครับมาอีกแล้วผมได้ปลาช่อนมาสองตัวนะไซส์เป็นโลเลยผมต้มทานไปแล้วแล้วทีนี้มันน่าอร่อยเออทำคลิปดีกว่านะกลับมาทำคลิปใหม่ต้มไปแล้วตัวหนึ่งนะครับก็จะทำต้มยำหัวพุงไข่ปลาช่อนตัวด้วยเออเราจะบอกทำไมเนี่ยก็ต้มมันทั้งตัวต้มปลาช่อนนั่นแหละเราจะบอกทำไม <laughs> เออจะบอกทำไมเนี่ยแล้วก็ใส่เห็ดฟางด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนไปก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็นู่นกระดิ่งด้านบนกดเอาไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆไม่งั้นคุณจะพลาดคลิปดีๆคลิปอร่อยนะครับคลิปนี้ก็อร่อยแต่พื้นๆแต่อร่อยแน่นอนมาทำให้ดู ก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลย นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลยแน่นอนต้มยำปลาช่อนต้องมีปลาช่อนนะครับนี่มีไข่ นะครับหัวอันนี้ไซส์หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ก็พอดีได้นี่มาด้วย นะครับ เห็ดเห็ดฟางนะครับแล้วใส่เห็ดฟางด้วยอันนี้ก็เป็น ข่าหั่นแว่นนะครับอันนี้หกเจ็ดแว่น แล้วก็ตะไคร้สองต้นใบมะกรูดก็สี่ฉีกสี่ใบแล้วก็หอมแดงสี่หัว กระเทียม ห้ากลีบนะครับแล้วนี่เป็นมะขามเปียกสักสองฝักถ้าฝักใหญ่ก็ฝักเดียวพอแล้วก็เป็นพริกแดงจินดาโขกหยาบ น้ำปลาอันนี้ ปรุงปรุงเองนะครับอันนี้น้ำปลาปรุงเองนี่ผมมาโชว์เฉยๆแล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนี่เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติในน้ำซุป แล้วก็เป็นเกลือ หนึ่งช้อนชาแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกเผาน้ำพริกเผานี่ก็สูตรที่ผมเคยออกคลิปไปละตามไว้ละก็เอามาใส่ในต้มยำได้แล้วก็มีต้นหอมผักชีอันนี้ยังไม่ได้ซอยนะครับ ก็เดี๋ยวไปขั้นตอนการปรุงกันเลย แล้วก็ลืมลืมบอกน้ำมะนาวอันนี้สามช้อนโต๊ะ ก็ปรับแต่งเอาเองชอบความเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนก็ชอบกันเองปรับแต่งกันเองอันนี้นะครับผม ก็มาเริ่มลงมือกันเลยลีลามากมายเลยต้มยำก็แค่ต้มยำแต่ทำไงให้มันอร่อยก็ดูแล้วกันนะครับผมไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับใส่ไปเลยนี่ ข่าปึ้ม สมุนไพรใส่ให้หมด นะครับมะขามเปียก สูตรผมไม่เหมือนใครไม่เอาน้ำมะขามใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย นี่ซีอิ๊วขาวเพิ่มความหอมของน้ำซุปนะครับใส่ไปสามช้อนโต๊ะ อันนี้ยังไม่ใส่นี่ใส่เกลือ เอา เกลือหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป ปิดฝารอน้ำเดือด เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่ปลา น้ำเดือดแล้วต้องเดือดสุดๆเลยนะแล้วหอมสมุนไพรออกมาเลยนะครับต้องเดือดสุดๆมันถึงจะไม่คาวนะครับ แล้วก็ใส่ปลาเลยเดือดสุดๆแล้ว นี่สำคัญเลยนี่ สำคัญเลยนี่หัว แล้วก็ ไข่พุงนะครับ ใครไม่กินไข่ไม่กินพุงนะครับคุณจะไม่ถึง จุดสุดยอดของความอร่อยนะครับคุณไม่ ของปลาช่อนอ่ะคุณจะไม่ถึงจุดสุดยอด นะครับ แล้วเห็ดเราก็ใส่ไปเลยนะครับเห็ดมันก็จะสุกช้าใส่ไปเลย นะครับ ปิดฝาเลย อันนี้สำคัญนะคุณไปคนไปกวนมาแล้วคาวจะหามาไม่บอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอตุ๋นไปยี่สิบนาที ครับก็ตุ๋นมาประมาณยี่สิบนาทีก็ มาปรุงรสชาติกันก็น้ำพริกเผา อันนี้น้ำพริกเผาที่ทำสูตรไว้ที่ มีอยู่คลิปหนึ่ง พริกแดงอันนี้โขลกหยาบๆบุบๆมัน น้ำมะนาวปรับแต่งกันเองนะครับอันนี้ผมที่บ้านชอบกินเปรี้ยวมากใส่ไปสามช้อนสามช้อนโต๊ะเลยนะครับผมน้ำมะนาว ชิมรสชาติก่อน เติมไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะก่อน พอ ครับเพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว โอเค เอาปิดไฟ ใส่ต้นหอมนะครับอันนี้ไม่ แค่นี้ก็เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลย ครับเรียบร้อยแล้วนะครับน่าทานมากเลยนี่ไข่นะครับแล้วก็ นี่ครับพุงหัว ไข่ เนื้อนะครับโอ้โหปลาช่อนนานะครับ ไซส์ เป็นกิโลอ่ะ นะครับพร้อมไปชิมกันแล้วนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับต้มยำปลาช่อนนะครับแต่เน้นที่หัวพุงแล้วก็ไข่นะครับสุดยอดเลยอันนี้เดี๋ยวชิมให้ดูเลย ปลาช่อนนาเวลาเคี้ยวอ่ะ มันได้น้ำหนัก มันไม่เหมือนปลาช่อนเลี้ยงการเคี้ยวมันมันต่างกันเลยนะครับน้ำหนักมันดูดดูดดูดปากกว่ากันนะครับบางคนดูไม่ออกคิดว่าเราซื้อแล้วเขามาขายบอกว่าช่อนนาช่อนนานะครับ เนี่ยจุดสังเกตคือที่หัวมันนะครับหัวหัวปลาช่อนมันจะโตปลาช่อนนา หัวปลาช่อนเลี้ยงอ่ะมันจะเสมอกับตัวเลยมันจะเท่ากันเพราะเราเลี้ยงเขาขุนมัน นะครับ ก็ฝากกันไว้ จริงๆก็เป็นเมนูพื้นๆนะแต่ว่ามันอร่อยก็เลยมาทำอวดแล้วก็มันหอมน้ำพริกเผาที่ที่ผมทำคลิปไว้ด้วยนะครับ ผมใส่น้ำพริกเผาตรงนั้นด้วยหอมเยี่ยมเลยใส่น้ำพริกเผาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้ก็เหมือนเดิมกดไลค์นะครับ กดแชร์ออกไปแล้วก็กดติดตามแล้วก็กระดิ่งด้านบนนะครับกระดิ่งด้านบนเพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆช่วงนี้ก็มีมาเรื่อยครับ ก็ให้กำลังใจกัน ก็วันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ